โลกนี้เปรียบเสมือนโรงละครมนุษย์นิกรเราท่านเกิดมา ต่างไล่ลำทำทีท่าตามลีลาของบทละครบางครั้งก็เศร้าบางคราวก็สุข บางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อนมีร้างมีรักมีจากมีจร พอจบละครชีวิตก็ลา ธรรมสวัสดีครับสนทนาภาษาปริยัติธรรม ครั้งนี้ ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ กระผมนายอาทิตย์รักษากรรมการนายทะเบียนปริยัติธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จศรีนครินทราบรมราชชนนีครับวันนี้ กับผมขออนุญาตนำธรรมะข้อหนึ่ง ซึ่ง คนในโลกไม่มีใครพ้น นั่นก็คือโลกธรรม คือธรรมประจำโลกหรือสิ่งที่มีอยู่ประจำโลกไม่มีใครพ้นนะครับ อ่าซึ่งก็มีทั้งส่วนดีส่วนที่ชอบ และส่วนที่ไม่ดีคือไม่ชอบคนไม่ชอบ อ่าซึ่ง มีว่ามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญนินทามีสุขมีทุกข์ นะครับในส่วนที่คนชอบ เรียกว่าอิทธารมณ์นะครับ คือมีลาภมียศ มีความสุข ได้รับการสรรเสริญนะลาภยศสุดสรรเสริญเป็นส่วนดีทุกคนชอบไม่มีใครที่จะไม่ชอบ แต่ก็ปฏิเสธส่วนที่ไม่ดี ซึ่งตรงกันข้ามกับส่วนที่ชอบไม่ได้นั่นคือมีการเสื่อมลาภเสื่อมยศได้รับคำนินทาแล้วก็ได้รับความทุกข์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าทั้งคนดีคนชั่วคนรวยคนจนคนอยู่สถานะไหนก็ตามไม่อาจจะพ้นโลกธรรมคือมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศสรรเสริญนินทาสุขทุกข์นะครับ เขาถึงบอกว่า วิสัยโลกสุขสุขทุกข์ทุละไปจนต้องพบปะไปจนกว่าจะอาสันนะครับอันนี้ในส่วนสุขทุกข์ไม่มีใครพ้น เริ่มตั้งแต่ข้อแรกมีลาภเสื่อมลาภคำว่าลาภแปลว่าได้ ไม่มีใครได้ตลอดไปครับมันก็ต้องมีเสียตามมาบ้างนะครับแต่ก็บอกว่าไม่มีใครโชคดีตลอดไปและไม่มีใครโชคร้ายตลอดกาลก็มีได้แล้วก็มีเสียธรรมดาดังเช่นเขาบอกว่าเราถอนหญ้าหน้าบ้านเราได้ความเตียนความสะอาดหน้าบ้านแต่เราก็ยังเสียดินติดรากหญ้าไปเนี่ยฮะมันมีได้มีเสียหรือบางทีเราได้ลาภลอยมา อ่ะก็ได้มาบางคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ถูกหวยเลยแต่บางคนก็เสียคือไม่ถูกเนี่ยมีลาภเสื่อมลาภทำนาไม่มีใครพ้นครับจะรวยจะจนจะอยู่สถานะไหนไม่มีใครพ้นลาภเสื่อมลาภคู่นี้นะคู่ที่แรกคู่ที่สองคือมียศเสื่อมยศยศคือก็จะประกอบด้วยนะฮะบริวารยศยศที่มีบริวารมีลูกน้องอิสริยศยศคือความเป็นใหญ่เกียรติยศยศคือความดีทำความดีก็เป็นยศได้นะดังพระบาลีว่า ธรรมมีทิตังนวิจหาติกิติเกียรติยศ เกียรติย่อมไม่ละทิ้งผู้ตั้งอยู่ในธรรมคือผู้เมื่อดำรงธรรมแล้วก็มีเกียรติยศตรงนี้ เพราะฉะนั้น บางทีเราทำความดีบุคคลทำความดีก็ได้รับเกียรติยศเขาแต่งตั้งมาแต่ตรงกันข้ามปฏิปักษ์ใน เมื่อได้ยศบางทีก็ถูกถอดยศก็ได้ หรือว่าด้วยอุบัติเหตุอะไรต่างๆยศก็พลันพันหายไปโดยที่ไม่คาดคิดก็มีอันนี้คือมียศเสื่อมยศบางท่านได้รับแต่งตั้งมาถูกถอดยศก็มีเรียกว่าถูกรถยศกรดกระบีนะก็มี เมื่อตั้งมาก็ถอดได้ธรรมดาหรือว่ายกเลิกได้การถอดยศนี่เป็น ยศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทาอันนี้เป็นของธรรมดาแน่นอนแม้แต่องค์พระปฏิมายังราคินพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในในสามโลกในจักรวาลนี้ยังไม่พ้นคำนินทาดังที่เขามีคำว่าอ่า อ่าอันนินทากะเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหินแม้แต่องค์พระปฏิมายังราคินมนุษย์เดินดินหรือจะพ้นคนนินทาไม่มีใครพ้นครับ นะครับ คู่สุดท้าย สุขทุกข์นะฮะสรรเสริญและคนสรรเสริญได้เขาก็นินทาได้ลับหลังหรือว่าคนนินทาได้ก็กลับมาสรรเสริญเราได้เป็นของธรรมดา จะทำดีก็ถูกนินทาสรรเสริญได้จะทำชั่วก็ถูกนินทาสรรเสริญได้อะสุดท้ายคือสุขทุกข์เราทำความดีบางทีเราก็ทุกข์คือทุกข์กายมั่งลำเหนื่อยมั่งแต่คาถาแก้เหนื่อยจากสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฟื้นชุตินทรมหาเถระเปรียญธรรมเก้าประโยคอดีตเจ้าวัดพระสัมยาท่านบอกไว้ว่าคาถาแก้เหนื่อยว่าถึงเหนื่อยยากแล้วเหนื่อยหายแต่เครื่องหมายความดีเรามีอยู่นะบางทีทำความดีก็ทุกข์ได้ทำบารมีสร้างบารมีก็ทุกข์ยศสละชีวิตสร้างบารมีก็ยังมีแต่ว่า เราเอาความดีเป็นธงเอาธรรมเป็นธงถึงจะสุขจะทุกข์ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะฉะนั้นจะเราทำความดี เมื่อได้รับ โลกธรรมแปดคนที่มั่นงคนในมั่นคงต่อความดีก็ไม่ละทิ้งการทำความดีธรรมะสวัสดีครับ